สวัสดีค่ะ เว็บไซต์ Yahoo รายงาน เจ้าชายวิลเลียม หรือดุคแห่งเคมบริดจ์พร้อมด้วยดัชเชสแห่งเคมบริดจ์หรือเคทมิดเดิลตัน โพสต์พระฉายาลักษณ์ที่ยังไม่เคยมีใครเห็นของเจ้าชายวิลเลียม กับพระโอรส และพระธิดาทั้งสามพระองค์ ลงอินสตาแกรมทางการ Duke and Duchess of Cambridge เนื่องในวันพ่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ในคลิปสั้นๆ ที่โพสต์ลง ไอ จี ทางการของดุคและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์เริ่มต้นด้วยข้อความว่า สุขสันต์วันพ่อ พร้อมด้วยรูปถ่ายปรากฏขึ้นมาสี่รูป โดยรูปมุมบนซ้ายเป็นรูปของเจ้าชายวิลเลียม เจ้าชายแฮร์รี่ เมื่อครั้งทรงพระเยาว์ และเจ้าฟ้าชายชาลส์ พระบิดา รูปมุมบนขวาเป็นรูปดัชเชสแห่งเคมบริดจ์กับนายไมเคิลมิดเดิลตัน บิดาในวันเสกสมรสของเจ้าชายวิลเลียม กับเคทมิดเดิลตัน พระฉายาลักษณ์มุมล่างขวา สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง และเจ้าชายฟิลิป ดุคแห่งเอดินบะระ พระสวามี ระหว่างอยู่กับพระราชปนัดดา หรือเหลน ที่พระตำหนักบัลมอรัล ที่สกอตแลนด์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขณะที่พระฉายาลักษณ์มุมล่างซ้าย คือเจ้าชายวิลเลียม ทรงอยู่กับเจ้าชายจอร์จ พระโอรสองค์โต เจ้าหญิงชาร์ลอต และเจ้าชายหลุยส์ พระโอรส พระธิดาทั้งสาม ซึ่งเชื่อว่าถ่ายโดยดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ในวันงานพิธีสวนสนามของเหล่าทหารกองเกียรติยศ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งยังไม่เคยมีใครได้เห็น ทั้งนี้เจ้าชายวิลเลียม พระชายาทรงโพสต์อวยพร ขอให้คุณพ่อจากทุกที่มีความสุขในวันพ่อ และเนื่องด้วยวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันคล้ายวันประสูติของเจ้าชายวิลเลียม ดุคแห่งเคมบริดจ์แห่งสหราชอาณาจักร อินสตาแกรมอย่างเป็นทางการของดุคและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ได้มีการเผยแพร่พระฉายาลักษณ์ของเจ้าชายวิลเลียมด้วยเช่นกัน สำหรับเจ้าชายวิลเลียม ดุคแห่งเคมบริดจ์ทรงประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เจ้าชายวิลเลียมมีชื่อเต็มว่าวิลเลียมอาร์เธอร์ฟิลิปลุยส์ เป็นสมาชิกในราชวงศ์วินเซอร์ เจ้าชายวิลเลียมเป็นพระโอรสพระองค์ใหญ่ในเจ้าฟ้าชายชาลส์ เจ้าชายแห่งเวลส์ และเลดี้ไดอาน่า เจ้าหญิงแห่งเวลส์ เป็นพระราชนัดดาในสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง และเจ้าชายฟิลิป ดุคแห่งเอดินบะระ เจ้าชายวิลเลียมทรงอยู่อันดับที่สองของลำดับการสืบราชสันตติวงศ์ของราชวงศ์อังกฤษ และประเทศต่างๆ ในเครือจักรภพอังกฤษอีก สิบหก ประเทศ